สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 120 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 120 วันนี้ก็คือ Live at Lunch Season 2 ของ Bright ฟุ้งกระจายไปด้วยรอยยิ้มและความสดใสค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงไลฟ์ของน้องไบรท์วันนี้กันบ้างดีกว่านะคะไลฟ์วันนี้น้องดูสดใสมาก น้องมาในลุคสบายๆแถมใส่เสื้อคลุมสีเขียวด้วยจ้า คือช่วงนี้ลูกชายฉันจะค่อนข้างอินกับสีเขียวเป็นพิเศษค่ะคุณขา ค่ะไลฟ์วันนี้น้องคุยเก่งมาก คือเอาจริงๆพี่ชมค่อนข้างชอบเวลาที่น้องไบรท์ไลฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เดี่ยวหรือไลฟ์คู่ก็ตาม คือน้องเก่งมาก น้องจะชวนคนดูคุยโน่นนี่นั่นตลอดและไลฟ์ก็จะดูไม่เงียบเหงาค่ะทุกคน ค่ะ สรุปวันนี้เมนูที่น้องจะทำก็คือสเต็กปลาแซลมอนค่ะ แล้ววันนี้น้องก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับ และตอบคำถามแฟนคลับเยอะมาก วันนี้นอกจากน้องจะได้มาทำอาหารแล้ว น้องก็ได้มา present ขายของไปแบบเนียนๆอีกด้วย โดยการทำอาหารไปกินโออิชิไปบอกโปรโมชั่นของโออิชิไป โอ้ยบอกแล้วว่าถ้าใครจ้างลูกอีฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์คือจะคุ้มมากๆ เพราะลูกอีฉันขายเก่งสุดอะไรสุด คือขายเก่งขนาดนี้น่าจะเป็นนักขายระดับมงกุฎเพชรแล้วล่ะคะคุณขา ค่ะ วันนี้ก็มีแฟนคลับเม้นถามว่าพี่ไบรท์กินทุเรียนไหมคะ น้องตอบว่าไม่กินครับ ไม่ไหวจริงๆ สรุปคือเจ้าคนพี่ไม่กินทุเรียนจ้า ส่วนเจ้าคนน้องคือชอบกินมาก คืองานเนี้ยถ้ามีทุเรียนคนที่จะกินเป็นเพื่อนเจ้าคนน้องก็คือคงจะเป็นแม่อีทละค่ะทุกคน เพราะท่าทางจะชอบทุเรียนมากๆทั้งคู่ทั้งแม่และลูกเลยล่ะค่ะ ค่ะวันนี้ตอนน้องทำสเต็กคือประทับใจท่าโรยเกลือของน้องมาก คือทำออกมารสชาติจะเป็นยังไงไม่สำคัญนะคะ แต่ท่าโรยเกลือต้องได้ค่ะ คือท่ามาเต็มมากๆ แล้วทำไปน้องก็ดูตื่นเต้นไปตลอดเวลา ปลาจะสุกก็ตื่นเต้น ทำออกมาหน้าตาอาหารดูดีก็ตื่นเต้น คือน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ แล้วระหว่างที่ทำน้องก็มองไปทางหลังกล้องบ่อยมาก ใครอยู่ตรงนั้นเหรอลูก หนูถึงได้มองบ่อยขนาดนั้นน่ะค่ะ แล้วการทำอาหารวันนี้น้องก็ทำไปพูดว่ารู้สึกดีอยู่ตลอดเวลา มีการบอกแฟนๆว่าถ้าอาหารดูดีให้แคปไปอวดกันด้วย แล้วใส่เครดิตด้วยนะว่าไบรท์ทำ แต่พอเอาผักที่ลงไปผัดตักออกมาใส่จานแล้วมันเปื้อนดูไม่สวย เลยรีบบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องแคปละ หนูลูก หนูจะเอายังไงกันแน่เนี่ย เดี๋ยวให้แคป เดี๋ยวไม่ให้แคป แม่ปรับอารมณ์ตามหนูไม่ทันแล้วนะลูกค่ะ พอทำเสร็จก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับว่าตอนนี้แยกไม่ออกเลยค่ะว่าสเต็กปลาแซลมอนกับคนทำอันไหนดูดีกว่ากัน พออ่านจบก็ก้มลงดูสเต็กในจานและพูดว่าแซลมอนมันดูดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยหนูลูก นี่หนูจะบอกว่าแซลมอนดูดีไม่เท่าหนูอย่างนั้นเหรอ เบาได้เบาลูก เวลาชมว่าหล่อดูดีเนี่ยเขาให้คนอื่นชมครับ ไม่ใช่มาชมตัวเองแบบนี้ลูก ค่ะ หลังจากเมื่อกี้น้องบอกว่าให้แคปรูปอาหารแล้วสักพักก็บอกไม่ให้แคป สรุปสุดท้ายก็ให้แคปค่ะทุกคน แถมให้แคปพร้อมหน้าตัวเองอีกด้วยนะคะ แหมเปลี่ยนใจไวเหลือเกินพ่อคุณ แต่จะว่าไปก็ดูดีเหมือนกันนะคะ ทั้งอาหารทั้งคนทำเลยล่ะค่ะ แต่พอชิมปุ๊บสรุปเค็มไปจ้า ก็หนูใส่เกลือกับซอสไปเยอะขนาดนั้น จะไม่เค็มยังไงไหวล่ะลูก แล้วพอทานเสร็จก็มีการให้คะแนนตัวเองในการทำสเต็กปลาแซลมอนจานนี้ด้วยนะคะทุกคน คือน้องบอกว่าให้คะแนนปลาแซลมอนที่ 9.5 ส่วนที่เหลือโดยรวมให้ 10 แล้วแฟนคลับก็เม้นบอกว่าให้ 10 คะแนนเลย แล้วพอเห็นเขาชมน้องก็บอกว่าวันนี้คะแนนค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะครับ ทุกคนบอกว่าอร่อย บอกว่าดี ผมก็ว่าดี แล้วก็บอกว่าวันนี้ตัวเองทำอาหารได้ดี นั่นไง ลูกชายฉันยังไม่หยุดอวยตัวเองอีกค่ะคุณคะ อวยตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงเกือบท้ายคลิปละ ก็ยังไม่หยุดอวย โอ้ยหนูลูก ไหนๆหนูก็ส่งตำราอวยไบรท์ให้มากกว่าไบรท์ให้แฟนคลับแล้ว รอให้พวกเราอวยหนูบ้างก็ได้ครับ อย่าอวยตัวเองหมดแบบนี้สิลูก ค่ะ แล้วตอนที่แฟนคลับถามถึงอาเมะว่าตอนนี้อาเมะอยู่ไหน น้องบอกว่าอาเมะอยู่บ้าน ตอนนี้จริงๆอาเมะเป็นสาวแล้ว 4 โลกว่าแล้ว ตอนนี้ตัวใหญ่มาก แล้วตอนที่น้องอธิบายว่าอาเมะกำลังเป็นสาวเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง เริ่มมีมุมของตัวเอง แล้วน้องบอกว่าเหมือนมีลูกเหมือนกันนะ เหมือนลูกกำลังโตเป็นสาวแล้วแบบว่าเริ่มแบบไม่ฟังพ่อแล้ว พูดเสร็จแล้วน้องก็ขำบอกว่าน่ารักดี เนี่ยทุกคนพอน้องพูดถึงอาเมะทีไรมันมีประกายของความอ่อนโยนออกมาจากสายตาของน้องทุกที คือมันเป็น feel พ่อที่อยากจะเล่นกับลูกสาว แต่ลูกสาวก็คือเริ่มแบบมีมุมส่วนตัวไม่ค่อยจะเล่นและขี้อ้อนพ่อเท่าเมื่อก่อนแล้ว คือฟังแล้วมันก็ทำให้เห็นถึงความผูกพันของพ่อกับลูกสาว และเห็นถึงความที่พ่อคอยมองการเติบโตของลูกไปทีละ step คือเหมือนเราเลี้ยงลูกแล้วก็คอยมองพัฒนาการของลูกไปเรื่อยๆล่ะค่ะทุกคน ถึงบางครั้งลูกจะไม่ค่อยสนใจเรา แต่เราก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เฝ้ามองการเติบโตของเขาอยู่ดี ค่ะ แล้วก็มาถึงช็อตที่แฟนคลับเม้นถามว่าพี่ไบรท์เจอเบลลี่หรือยัง น้องตอบว่ายังไม่เจอเลยครับ อยากเจอเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่เคยเจอสุนัขพันธุ์นี้ด้วย มันชื่อพันธุ์อะไรนะ แล้วก็ทำท่าคิดชื่อพันธุ์ของเบลลี่ แล้วก็บอกจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ แต่มันน่ารักดี ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้ามันโตแล้วตัวมันจะใหญ่ด้วยไหม แต่ถ้าตัวมันใหญ่ๆ มันจะน่าเล่น โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูก หนูบอกว่ายังไม่เคยเจอเบลลี่ แถมทำท่าคิดชื่อพันธุ์เบลลี่ไม่ออก อีแม่นี่อยากจะแหมถึงดาวอังคารเลยจริงๆ แล้วไอ้เสียงหมาที่อยู่ในคลิปของอาเมะเมื่อวานนี่คืออะไรอะ แล้วใครเป็นคนแนะนำให้น้องรู้จักฟาร์มเลี้ยงสุนัขที่พี่โยชิไปเอาน้องหมาพันธุ์นี้มาเลี้ยง เพราะเท่าที่รู้มาน้องพีนัทของพี่โยชิกับน้องเบลลี่เนี่ยเป็นเครือญาติกันด้วยนะ แล้วถ้าไม่มีคนแนะนำไปเจ้าคนน้องจะไปรับสุนัขที่นั่นมาเลี้ยงเหรอ คือสิ่งที่หนูพูดวันนี้อีแม่บอกเลยว่ามันไม่เนียนค่ะลูกค่ะ คือป่านเนี้ยถ้าอาเมะกับเบลลี่ฟังรู้เรื่อง น้องทั้งคู่คงทำหน้างงและพูดว่าทำไมป๊าป๊าไม่พูดความจริง ทำไมไม่บอกว่าเบลลี่มาเล่นมานอนที่บ้านเราบ่อยๆ ทำไมป๊าป๊าต้องโกหกด้วย ส่วนเบลลี่ก็คงจะถามอาเมะว่าพี่อาเมะป๊าป๊าเขาไม่อยากให้เบลลี่อยู่ที่นี่หรอ ทำไมป๊าป๊าเขาพูดแบบนั้นล่ะ เบลลี่เสียใจนะอะไรงี้ เดี๋ยวนี้นอกจากอีฉันจะคิดแทนเมนตัวเองแล้ว อีฉันยังคิดแทนหมาแทนแมวแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้อาการอีฉันเริ่มจะหนักเข้าไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ตอนที่น้องพูดว่าคิดว่าเบลลี่น่าจะเล็กกว่าอาเมะเยอะอยู่ เพราะตอนนี้อาเมะ4โลละ แล้วเดือนหน้าอาเมะจะขวบหนึ่งแล้ว แล้วน้องก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็เข้ามา happy birthday อาเมะกันได้ครับ แล้วน้องก็พูดขอบคุณแฟนคลับที่ทำโปรเจกต์วันเกิดให้อาเมะด้วย คือมันเป็นโมเมนต์พ่อลูกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่พ่อจำวันเกิดลูกสาวได้ จำได้ว่าลูกสาวอายุเท่าไหร่ เกิดวันไหน ซึ่งคนที่จำรายละเอียดของลูกๆ ส่วนมากจะเป็นแม่มากกว่าพ่อ แต่นี่น้องจำทุกอย่างของลูกสาวได้หมดเลย ทำให้นึกออกเลยว่าถ้าน้องมีลูกของตัวเองจริงๆ น้องจะน่ารักและใส่ใจลูกของตัวเองมากขนาดไหน คนอะไรหน้าตาก็ดีจิตใจก็ดี น่ารักอบอุ่นอ่อนโยน ผู้ชายแบบนี้หาได้จากที่ไหนอีกบ้างคะ พี่ชมจะไปหาบ้างคะค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับเม้นถามว่าอาเมะดื้อไหมคะ น้องบอกว่าช่วงนี้น้องเริ่มดื้อ เมื่อก่อนจะไม่ค่อยเดินหนี แต่เดี๋ยวนี้แบบอยากมีมุมของตัวเอง คือเมื่อก่อนไม่ค่อยได้รับสายตารำคาญจากอาเมะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอาเมะเริ่มรำคาญเราละ แล้วน้องก็บอกว่าพูดแล้วเศร้าเลย โถลูกน่าสงสารจังครับ ค่ะ แล้วตอนที่แฟนคลับเม้นถามว่าให้เล่าถึงเพื่อน F4 หน่อย แล้วน้องก็บอกว่า ไอวินรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วน้องก็พูดถึงแค่ดิวกับนานิ แต่ไม่ยอมพูดถึงคนน้อง มันยังไงอะลูก ทำไมหนูถึงไม่ยอมพูดถึงน้องล่ะ คือพวกเรารู้จักน้องแหละ แต่ในมุมของกวิน พวกเรายังไม่รู้ไง ว่าน้องเล่นเป็นยังไงบ้าง แต่หนูไม่ยอมเล่าแบบนี้ มันยังไงอะลูก ถ้าพูดถึงน้องกลัวจะหลุดพูดหรือมีพิรุธอะไรออกมางั้นเหรอ ถึงไม่ยอมพูดถึงน้องเลยอะ ทีนานิกับดิว หนูยังอธิบายได้เลยว่าน้องเป็นคนยังไง มีเสน่ห์ตรงไหนน่ารักยังไง แต่กับน้องคนสนิทหนูกลับเลี่ยงไปเลย ไม่ยอมพูดถึง ยิ่งหนูเลี่ยงมันยิ่งดูมีพิรุธนะครับลูก โอ้ยอีแม่ว่าจะไม่จับผิดลูกแล้วนะ แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน คือพอลูกเลี่ยงทีไรในหัวอีแม่ก็มีคำถามอยู่เป็นล้านแปดเลยค่ะ ค่ะ พอคุยไปคุยมาน้องก็วกมาพูดเรื่องอาเมะอีกค่ะทุกคน น้องบอกว่าแอบคิดเหมือนกันนะ ว่าถ้ามีเพื่อนให้อาเมะแล้วอาเมะจะดื้อน้อยลงไหม แต่น้องก็บอกว่ายังละกัน ตอนนี้แค่1ตัวก็จะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว อ๋อ เข้าใจละ เพราะอยากให้อาเมะเลิกดื้อนี่เอง ก็ไม่อยากหาแมวมาเลี้ยงเพิ่มด้วย เลยลองเอาน้องหมาของน้องคนสนิทมาลองเล่นกับอาเมะดูก่อน ว่าถ้ามีเพื่อนเล่นอาเมะจะดื้อน้อยลงไหม นี่คงเป็นที่มาของเสียงน้องหมาในคลิปเมื่อวานสินะ อ่ะ โอเค โอเค แค่อยากจะหาเพื่อนให้ลูกสาวเท่านั้นเอง ไม่ได้อยากจะช่วยใครเลี้ยงลูกเลยเนาะทุกคนเนาะ แม่เข้าใจแล้วล่ะครับ ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับถามเข้ามาอีกว่าพี่ไบรท์กินทุเรียนไหม น้องก็เลยบอกว่าทำไมวันนี้มีแต่คนถามเรื่องทุเรียน กินไม่เป็นครับ แหมลูกตกลงวันนี้หนูจะทำเป็นตีเนียนตลอดเลยใช่ไหม คือแม่รู้นะว่าหนูเข้าใจ แต่แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจอ่ะ โอเค แม่จะทำเป็นเชื่อก็แล้วกันนะว่าหนูไม่เข้าใจจริงๆ เอาเป็นว่าลูกเนียนมาว่าไม่รู้ เราก็แกล้งๆเนียนไปว่าเชื่อแล้วกันนะทุกคน ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับเม้นว่าเดี๋ยวจะส่งของขวัญให้อาเมะ น้องบอกว่าขอบคุณครับ แล้วก็บอกว่าอาเมะชอบเล่นหนูปลอม ชอบเล่นลูกบอลกลมๆ อะไรที่มีเสียงอะไรที่คาบได้อาเมะชอบหมด อาเมะเล่นหมดเลย คือไลฟ์วันนี้ทำให้เราเห็นได้ว่าน้องรักอาเมะมากขนาดไหน เพราะแฟนๆถามคำถามเกี่ยวกับอาเมะเข้ามาน้อง ถ้าน้องเห็นน้องก็คือตอบหมดเลยทุกคำถาม แล้วไลฟ์วันนี้มี 49 นาทีกว่า คือน้องพูดเรื่องอาเมะไปแล้วประมาณ 20 นาทีเห็นจะได้ ส่วนที่เหลือก็ขายของแล้วก็ชื่นชมฝีมือการทำอาหารของตัวเอง คือพูดถึงอาเมะเยอะสุดแบบนี้แสดงว่าน้องรักลูกสาวตัวนี้มากจริงๆค่ะ ผู้ชายทาสแมวมันน่ารักแบบนี้นี่เองค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้น้องก็ได้เล่นกีตาร์และร้องเพลงขั้นกูให้พวกเราฟังกัน คือเพลงนี้ฟังกี่ครั้งภาพของวัดไทยก็ลอยมาทุกทีค่ะทุกคน ทำให้เราอดคิดถึงพวกเขาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ค่ะ ไลฟ์วันนี้มีหลายช็อตมากที่พี่ชมได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆอยู่หลังกล้อง แล้วเสียงหัวเราะมันคล้ายเสียงหัวเราะของเจ้าคนน้องมาก คือไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเหมือนพี่ชมไหมคะ คือจริงๆพี่ชมว่าวันนี้เจ้าคนน้องต้องมานั่งรอพี่ไลฟ์อยู่หลังกล้องด้วยแน่ๆ เพราะเสร็จจากไลฟ์นี้แล้วน้องทั้งคู่ก็จะมี call กับแฟนคลับของงานโออิชิอยู่แล้ว คงจะมาที่ตึกพร้อมกันแหละค่ะทุกคน คือก็คงไม่แปลกหรอกนะคะ เพราะขนาดเขาไม่มีงานร่วมกันเขายังมานั่งเฝ้ากันเลยอะแล้วนี่มีงานด้วยกันมีเหรอเขาจะไม่มานั่งรอกันว่าไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาพูดถึงความน่ารักของน้องไบรท์ใน Live at Lunch Season 2 กันเท่านี้ก่อนนะคะ คือช่วงนี้งานน้องๆมาเยอะและมาถี่มาก บางงานพี่ชมอาจจะมาขยี้ช้าหน่อยนะคะ เพราะกว่าจะทำเสร็จแต่ละคลิปต้องใช้เวลาทำถึง 6-7 ชั่วโมงเลยค่ะ บางวันได้นอนแค่ 2-3 ชั่วโมงก็ต้องลุกไปทำงานต่อแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงพี่ชมก็จะพยายามเร่งทำให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ